One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ก่อนเพื่อนๆจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เอาเลยครับกราบสวัสดี FC MTA TT Channel อีกเช่นเคยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจทางช่องเล็กๆความรู้น้อยๆทางช่อง MTA TT ด้วยนะครับ อ่ะเช้านี้เกมอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง อ่ะ วันนี้เราจะมาเปิดฟีเจอร์ครับผม เป็น Club Selection ของเชลซีกับลิเวอร์พูล โอ้โห ครั้งนี้ แจก2เท่านะ ก่อนโอ้โหกะจะไปดูสักหน่อย หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่ไง ตั้งเรตติ้งถึง900ก็เราเล่นจน ครบ 6,000 แต้มอ่ะ เราก็ได้ช่องละ200 4ช่องรวมเป็น800ทองโอ้ก็เยอะอยู่นะ Open Challenge ก็น่าจะเหมือนเดิม 2,500อ่ะเราอย่ามาเสียเวลากันเลยเราจะมาเปิดแพ็คครับผม Club Selection ของลิเวอร์พูล นี่ไง บล็อกดอก็มาด้วยบล็อกดอลีอังกฤษ แต่ไม่ขอเปิดนะ ไม่รู้จะไว้ไหนดีช่องเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว นี่ครับที่เราจะมาเปิด ลิเวอร์พูลนะเชลซี รอก่อน เชลซีรอก่อน เพราะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ไม่ใช่แฟนคลับผมนี่ครับ ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูล ถึง ไม่ลิเวอร์พูลจะอยู่กลางตารางไม่เป็นไรตอนซีซั่นนี้ ซีซั่นหน้าเอาใหม่ก็ได้ ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในนี้อาโน ยกเว้นเทียโกคันตาร่าตัวเดียวที่อยากได้ มีหลายเวอร์ชันแล้วตัวอื่นได้หมด ทำใจแฟนลิเวอร์พูลตอนนี้ รวมทั้งผมด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร อ่ะอย่ามาเสียเวลาเรามาดูครั้งแรกกันเลย เดี๋ยว เราก็กดดูเทียโก้ก่อน เพราะเราไม่อยากได้ผมจะสวนทางอย่างนี้แหละ คนอื่นได้หมดฮะ ถ้าจะให้ดีอาโนก็ต้องมา มา ครั้งแรก เราไปกันเลยฮะ มาแล้วครับ ใครครับพิวแบบนี้เบอร์10มานี่ แต่มานี่เขาไม่บวกพลังเพิ่มเลย
Okay.
ตัวเบสกับตัวฟีเจอร์มันเท่ากันนะ แต่ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ สปีดยังดีอยู่เปิดบอลก็ยังดี ขออย่างเดียวอย่าซ้ำก็พอ ครั้งนี้อาโนต้องมาแล้ว มาครับเป็นอลิซาเดอร์อาโน มาครั้งที่สอง ใครวะอย่าบอกว่าคนเดิม โอ้โหนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้โห โอ้โห นี่ไง นี่ไง ได้อาโน เฉยเลย โอ้โห อาโนมาเฉย อีกตัวหนึ่งขอใครเนี่ยใครก็ได้อะฟาบินโยก็ได้กลางรับอะ ผมจะกดสวนทาง อ่ะเรามาดู บอลท้องคนสุดท้ายก็ได้ฟิลิปเนี่ย ว่าชาคิรีก็ได้ อ่ะใครก็ได้เหอะขออย่าเป็นตัวที่ได้แล้วอ่ะเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยว่าตัวสุดท้ายผมจะได้ใคร มา ขออย่าเดียวอย่าซ้ำก็พอ เบอร์6เทียโก้โอ้โห โอ้โห จะคุ้มแล้ว เกือบจะคุ้มแล้วแต่ก็คุ้มแล้วอยู่ โอ้โห เทียโก้เวอร์ชันไหนผมมีหมด มีเวอร์ชันไหนที่ออกบ้างผมก็มีหมดอ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าทีมเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลากันไป ผมเป็นคนพูดไม่เข็นพูดไม่ชัดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่ไหนทีนี้ลิเวอร์อยู่ไหนอยู่นี่ เอามานี่ แทนตัวเบส เอาเทียโก้ตัวใหม่ดีกว่ารู้สึกว่าเวลตันที่ 96 ถือว่าเป็นเสร็จอันเสร็จเรียบร้อยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหากที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ